สวัสดีครับเมื่อกี้วันนี้ก็นะ วันมาทำงานนะวันทำงานมีฝนตกลงเม็ดแบบปรอยๆบรรยากาศฝนตกจะมีไอหมอกอยู่ตามภูเขาเงี้ยผมชอบเวลาไอหมอกวิ่งอยู่ตามภูเขาเงี้ยท่าน นะ ฝนลงแบบเม็ด โปรยๆอ่ะ อันนี้จะขึ้นเขาป่าตองผมว่าผมจะไปหาดกมลา หาดกมลาเนี่ยข้ามเขาป่าตองไปอีกลูกหนึ่งนะก่อนเข้าทำงาน จะไปถ่าย วิวบรรยากาศของหาดสมัยนี้ณวันนี้หาดนี้ผมไม่ได้ไปอย่างน้อยเนี่ยโห20 กว่าปีแล้วครับ 20 กว่ากล้องก็น่าจะได้ระดับหนึ่งลงเม็ดแบบเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ขี่รถไปเรื่อยๆก็เปียกนะท่าน นี่ลอง ว่าตั้งใจไว้ตั้งแต่เมื่อวานว่าถ้าพรุ่งวันนี้มาทำงานก็จะมาไวหน่อย เพราะผมทำงานติดรอบบ่าย รอบเช้าก็จะมาสักช่วงเช้านิดนึง9 โมง 10 โมงแล้วไปถ่ายชายหาดสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ ช่วงบ่ายเข้าทำงานอะไรประมาณนั้น ฝนตก เวลาไปแค้มปิ้งอ่ะผมชอบนี่โอ้ มีไอหมอกลอยเนี่ย นี่ตรงนี้มีไอหมอก มันคายหมอกออกมา เดี๋ยวว่าจะไปชายหาด ฝั่งกมลา มาอยู่ป่าตองภูเก็ต <coughs> ผมมาอยู่จะ20 ปีเคยมาเคยได้ไปช่วงเล็กๆตอนที่ยังเป็น หาดเดิมๆมาท่าน หาดเดิมๆคือชายหาดที่ยังเป็นหาด ไม่มีตึกอ่ะ ผ่านไป20 ปีเนี่ยตึกเต็มนะผมไม่เคยไปอีกเลย แค่เดินทางผ่าน อยากจะไปดู สักทีก่อน อยากไปดูกันไม่แน่ใจ ซ้ายมือเนี่ยป่าตองบีชเนี่ยฮะป่าตองบีชซ้ายมือผมไปถ่ายอยู่หลายรอบละ ตอนนี้ผมจะไปขวามือนะครับ เป็นที่ทำงาน พ้นจากที่ทำงานผมไปนะครับ มันจะเป็นฝั่งของหาด ก็เมื่อวานตั้งใจอยู่ไม่กะว่าวันนี้ฝนจะตกนะ ผมไม่กะว่าฝนจะตก นี่ ชายหาดที่หน้าที่ทำงาน ตรงนี้เลย นะฝนตก หาเที่ยววันหน้าฝนกันละนี่หาดกว้างๆดูครับ วิวไหม หาดกว้างๆกันเลย ตรงนี้เป็นหาดกะหลิมนะหาดกะหลิม หน้าฝนก็จะมีฝนตกๆหน่อยแน่ เนี่ยหาดกะหลิมโอ้โน่น มีคนลงไปหา ปลา เฮ้ยเล่นอะไรอ่ะ <laughs> เขาเล่นอะไรอยู่ คลื่นก็จะน้อยๆหน่อยแต่ก็วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะเดี๋ยวผมจะข้ามไป ตรงนี้ที่ผมอยู่ตรงนี้คือหาดกะหลิมนะครับต่อจากหาดป่าตอง โน่นฮะคุณเห็นอ่าวป่าตองไหมมองจากมุมนี้สุดยอดนะเป็นอ่าวเวิ้งอ่าวที่ใหญ่มากนะฮะนะ ใหญ่สุดๆเลยนะ ยาวและใหญ่เหมาะสำหรับการมาเดินเล่นเที่ยวอ่ะเล่นทรายขาวสวยนะหาดป่าตองต่อจากนี้จะหาดกะหลิม เดี๋ยวผมจะข้ามเขาลูกนี้ ไปดูหาด
มอเตอร์ไซค์
มีมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน เที่ยววนได้ตลอด วันนี้มีฝนหน่อยไม่เป็นไรจัดไป อาทิตย์อะไรต่างๆนี่ฮะกำมะลาจะไป แถวหาดกำมะลาเนี่ย ถ้าเรา เอาง่ายไม่เคยมาเลย ไม่เคยเข้ามานะครับทางฝั่งของหาดกำมะลาเนี่ยผมไม่เคยเข้ามาเลยนะ เนี่ยโรงแรมตรงนั้นนะ ขวามือซ้ายไปหาดสุรินทร์ไปอนุสาวรีย์ได้ผมไปทางนี้ดีกว่า นะครับ โอ้โห นี่เป็นครั้งแรกนะท่าน ที่ผมเข้ามา ชายหาดกำมะลา ตรงนี้เป็นที่จอดเรือของชาวบ้านใช่ไหม มีวัดอยู่ด้วย ที่นี่ก็ส่วนมากมีคนอยู่ก็ คน เรียกเนี่ยอิสลามก็เยอะนะครับเป็นกลุ่มอิสลามแต่ที่มีวัดหมายความว่ามีกลุ่มคนไทยอยู่ด้วย นี่วัด สำนักสงฆ์เจริญธรรมกำมะลาผมไม่เคยเข้ามาตรงนี้เลยนะเนี่ย นี่ฮะหาดกำมะลา ฝั่งที่เป็นโรงแรมเราไม่ไปดูกันนะผมดูฝั่งที่เป็นสาธารณะเจียมมาท่าน มีโรงเรียนอยู่ด้วยฮะ โอ้ เอาจริงครั้งแรก ที่มาชายหาดกำมะลา ผมเคยขับผ่านมาอย่างเดียวเลยนะ หาดกำมะลาเนี่ย คือสองฟากฝั่งไอ้ตรงนี้คือน่าจะเป็นถนนเลียบหาดเดี๋ยวผมไปเรื่อยๆผมไม่รู้มันไปจะออกไหนนะครับ ถนนที่เป็นเส้นกลางอ่ะโอ้เจริญมากๆเจริญมากๆก็คือมีร้านอาหาร ที่พัก เยอะมากเยอะมากเหมือนกันนะครับ แต่ตัวหาดก็เป็นหาดธรรมดานะหาดทราย นะครับขยะก็เป็นขยะธรรมชาติแล้วก็ฝั่งนี้เป็นปากน้ำแน่เลยเมื่อกี้ผมข้ามสะพานมา เป็นปากน้ำมีเรือ ประมงชาวบ้านแน่นอนเนี่ยเขาออกทำมาหากินอยู่นะฝั่งกมลาจอดอยู่ในเต็มเลยนะฮะท่าน นี่ครั้งแรกของผมเหมือนกันนะที่ผมมาทางฝั่งนี้ผมมาบ้านเพื่อนฝั่งโน้นแล้วก็ส่วนมากก็จะแวะเดินผ่านไปฝั่ง ขับรถผ่านถนนเส้นกลางผ่านภูเก็ตแฟนตาซีแล้วกลับไปโน่นออกไปทะลุชายหาดสุรินทร์แล้วไปออกสนามบินอ่ะ วันนี้ผมพามาดูเนี่ยหาดอีกหาดหนึ่ง สวยดีนะ นี่ถ้าน้ำวันนี้น้ำลงเยอะนะน้ำขึ้นมาเนี่ยทรายก็ขาวกริบเลย แต่ณวันนี้นักท่องเที่ยวไม่มี โอ้ช่วงนักท่องเที่ยวยังเนี่ยเจ็มนะเดี๋ยวไปดูว่าถนนเนี่ยผมจะทะลุไปได้ขนาดไหนยังปั๊บถ้าเดินลงไปได้ตรงนี้เดินลงไปได้ เราขอไปดูหน่อยแน่ เนี่ยเหมือนอาณาเขตตรงนี้เป็นของโรงแรมนิดนึง นะของร้านอาหาร เขาหาอะไรกันเอ่ยเขาวาง เหมือนกับ เป็นคันเบ็ดหรือ อวนเล็กๆไหม หรือเป็นสายเบ็ดผมไม่แน่ใจ เขาหาปลากันแน่นอนเลย เรามาเที่ยวชมบรรยากาศนะผมเอาเท่าที่ทำได้ โอ้ทรายนุ่มครับ เนี่ยเดินย่ำเท้านี่ทรายนุ่มเลย ฝั่งนี้ทรายพอกันเลยนะท่าน เนี่ย นุ่มครับนุ่ม นุ่มกริบจริงๆจับยังนุ่มมือเลย อ่าววันนี้น้ำลงแน่เลย ผมว่าอ่าวนี้ช่วง เหมือนกับฝั่งของป่าตองแต่ถ้าให้เทียบเนี่ย ชายหาดป่าตองมันเป็นชายหาดสวยที่สวยที่สุด ในหาดทั้งหมดของภูเก็ตแล้วนะหาดป่าตองเหมือนกับตรงนี้เป็น เขาเรียกอะไร สวนสาธารณะ ใช่ พวกขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยฝนลงเยอะจัง แต่พอเราเดิน ทำไมมีฝนลงน้อยนะ โอ้เข้าไปเลย เข้าไปหน่อย โอ้ นะ โอ้ จัดไป ผมยังไม่เคยมานะเนี่ย <laughs> บางทีเราก็ ไม่ได้นึกถึงหรอกว่ามันเป็นยังไงหรืออะไร อ๋อเขาทำ เป็นเหมือนกับ เรียกไง เนี่ยโครงการ ยกระดับชุมชนนิเวศสู่ชุมชนท่องเที่ยว ตำบลกมลาอำเภอกระทู้นะครับจังหวัดภูเก็ตกมลาก็ติดกระทู้นะฮะ อยู่อำเภอกระทู้ เป็นทองเหลืองไหมทองเหลืองชุบไหมก็ทำเหมือนกับ โลโก้ท่องเที่ยว นี่ โอ้ จัดไปครับท่านมันหน่อย ตะวันลับ ฟ้าผ้าลายสายแร่กมลามันเป็น จุดหนึ่งเป็นชุมชนท่องเที่ยวที่เขาทำไว้นะครับ นี่กมลา ไปดูกันนักหน่อยแน่ มีสะพานให้เดิน ชิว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  ก็คลองนะท่านนะก็คลองน้ำอ่ะ คลองน้ำไหล พอมาตรงนี้ฝนตกอีกแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย เมื่อกี้เพิ่งใส่เสื้อฝนตรงโน้นเอง เรื่องนี้ลองปุ๊บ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 คือเนี่ยฝนวันนี้มันจะมีฝนอย่างเงี้ยท่านเหมือนฝนน้ำค้างอ่ะ เรื่อยๆ นะครับ พอผมถอดเสื้อ กลับมีฝน <laughs> อ๋อเหมือนกับตรงนี้เป็น ตอนนี้คือเขายังมีร้านนวดมีหาดที่เป็นสาธารณะอะไรเงี้ย แล้วก็มีเรื่องของ ชิงช้านะฮะ ม้านั่งที่เขามานั่งกัน มีไม้ชิงช้าที่เขาทำไว้ <laughs> แขวนไว้เพียบ ผมว่าน่าจะเป็นชาวบ้านนะ เอาไม้โน่นไม้นี่ มาทำ <laughs> มาผูกอ่ะกับเชือกโยงกับต้นไม้ แล้วก็ อ๋อเป็นส่วนของสาธารณประโยชน์นะตรงนี้เป็นที่ดินสาธารณะก็คือเหมือนกับว่าไม่ให้ ใครมาทำกิจกรรมเลย นี่ ปึ๊บ โอเคเลยอะ โซนนี้ของกมลาตรงนี้ก็คนขี่มาทางหน้าหาด นะครับเป็นโซนของสาธารณะผมยังไม่เคยเข้ามานะ แนะนำกันนะฮะเป็นโซนของสาธารณะก็ เลาะมาเรื่อยนะครับก็มี ว่าเขาทำไว้น่าจะเป็นชาวบ้านมากกว่า หรือเปล่ามาผูกเชือกกับ ต้นสนแล้วก็โยงไว้เป็นเปลเยอะมาก หลายอันต่อหลายอันแบบสภาพก็ตามที่เห็นนะ เพราะโซนหลายโซนมันเป็นโซนที่โรงแรมมันเข้าถึงแล้ว นะชายหาดก็จะมาอย่างนี้ ถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาก็มาเล่นหาดกันบริเวณนี้ วันนี้ในวันที่มีฝน นะผมพามาชมกัน ก็โอเคนะครับเป็นธรรมชาติอยู่มาปิคนิค น่าจะปิคนิคจะมากกว่าแหละนะครับมาเที่ยวชายหาดเล่นทรายเล่นน้ำทะเล เพราะว่า ฝั่งนี้ไม่สามารถแค้มปิ้งได้หรอก จะถามว่าโซนสาธารณะนี่มาแคมป์ได้ไหม ก็มาแคมป์ได้นะ แต่น่ามันไม่สะดวกเรื่องห้องน้ำต้องติดต่อ นี่ฮะ เมื่อกี้ผมอยู่น็อต ถอดเสื้อฝนมาตรงนี้ ฝนตกอีกแล้ว นะ ผมเป็นสะพานสีเขียวเนี่ย ตอนนี้ก็กิจกรรมต่างฝนตกอีกแล้วคือ มันลงโปรยๆอ่ะถ้าขี่รถนี่ก็เปียก เดี๋ยวดูว่าเม็ดฝนจะลงขนาดไหน มาเที่ยวได้ครับมาเที่ยวได้ ถามมัน สวยงามไหม เทียบกัน ก็สามารถที่มาเที่ยวได้เป็นหาดเปิดกว้างๆนะครับใครอยู่แถวนี้อาณาเขตใกล้กมลา มาพักผ่อนแนวชายหาดก็จัดมานะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาจัดมาได้ วันอากาศดีๆนะครับผม ร้านค้าเพียบเหมือนกันนะที่เขาขายอะไรต่างๆแต่วันนี้มัน เอาก็จริงๆก็คือเนี่ยเงียบกริบนะครับเงียบกริบ แล้ววันนี้วันฝนตกอีก <laughs> เดี๋ยวไปดูกันต่อมาเที่ยวพามาดูมาชมก็เป็นสถานที่สาธารณะ
ต่อนะ
เครื่องออกกำลังกายเพียบ ซ่อนอยู่ตามนมตาม ท่องเที่ยวชุมชน เดี๋ยวผมดูว่าถนนนี้มันน่าจะพาออกไป ด้านนอกแล้วล่ะ มันวนออกนอกมาออกสี่แยกถนนใหญ่จริงด้วยใช่เลยฮะ นี่ ใช่ไหมใช่ใช่ มาออกสี่แยกถนนใหญ่ ผมพาไปต่อและเขตของ
ตรงนี้จะติด
คูโบ นะครับคูโบเนี่ยฮะ นี่กูโบ ตรงนี้เป็นกูโบขวามือนี่เป็นกูโบ อ๋อ มันพาเข้าไปเซาะในทางสายเส้นเดียวกันเองนะ นี่ตรงนี้สามารถไป เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูตรงนี้หน่อยด้านข้างกูโบ ผมไม่เลาะไปทางหน้าหาดอีกแล้ว นะผมขอพาไปดูข้างกูโบตรงนี้หน่อย ว่าตรงนี้ที่แท้มันคืออะไร นะมันก็ออกหน้าหาดนั่นแหละ พุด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  เชื่อเชื่อ โอ้ถนนมันเซาะเซาะไปได้เรื่อยๆเนี่ยข้างบริเวณตรงนี้เป็นคูโบ มันน่าจะไปได้เรื่อยแต่ไม่รู้ออกจากคูโบไปทะลุตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจะตามคันนั้นไป <laughs> มันเลาะไปได้เรื่อยๆนะ แต่โดนนั่นเนี่ยอ๋อหน้าหาดตรงนี้ถ้ามา คนเดินกันก็จะเลาะได้เรื่อยๆจากที่ผมอยู่เมื่อกี้ ฝั่งตรงนี้ท่านโบนี่ก็เนี่ยทะลุออกมาทางภูเก็ตเป็นตตี คุณกลงมาหน่อย มีทางเลี้ยวที่กงโค้งนะให้กลงมาเลยถ้าคุณมาทางนี้นะ รถยนต์มันไม่มีที่จอดนะแต่มอเตอร์ไซค์โอเคอยู่ ก็จอดมาทะลุ นี่ตรงนี้ ชายหาดเดียวกัน ฝั่งนี้ สวยงาม กว่าตรงโน้นหน่อยเพราะตรงโน้นเป็นอ่าว เมื่อกี้ที่ผมไปลงอยู่เมื่อกี้ตรงโน้นนั่นท่านเห็นไหมเต็นท์ขาวๆนั่นนะครับท่าน เต็นท์ขาวๆป้าบก็ไม่ได้ไกลกันก็เดินมาถึงแต่ตรงโน้นเป็นโซนที่ มีที่จอดรถมันเป็นสวนเฉลิมพระเกียรติ เพราะว่าขับรถวนออกมาเพราะมันต้องวนออกไปนอกไงถนนมันโดนฝั่งนี้มันโดน ทำกิจกรรมหมดแล้ว ฝั่งนี้จะมีต้นมะพร้าวแล้วก็ ร้านอาหารที่นอนโอ้ ฟินฟินสำหรับฝั่งนี้สำหรับนักท่องเที่ยวนะ มันเป็นลงหาดแล้วก็ทรายสวย ทรายสวยเลยครับตรงนี้ ทรายสวยกว่าตรงโน้นตรงโน้นจะเป็นที่ผมถ่ายตอนแรกก็เป็นปากน้ำ พอมันไล่มาฝั่งนี้น่าจะเป็นโซนหาดที่ โหคลื่นแรงนะ แต่สวย หาดวันนี้นะวันมีคลื่นมีฝนเนี่ย ดูฮะ น้ำผมเห็นความเขียวของมันเลย เวลามีฝนเนี่ยน้ำจะออกอยู่สีขุ่นหน่อยแต่ถ้ามองเนี่ยเห็นความเขียวน้ำด้วยสายตาเนี่ยท่าน สวยครับแล้วก็ เตียงชายหาดมึง ทางเซาะไปนะผมไปเรื่อยๆ นะครับ เอาง่ายๆคือพ้นจากกุโบเนี่ยขวามือเนี่ยก็จะเป็น ถนนใหญ่ถนนใหญ่อยู่ด้านบน นะไม่ไกลครับประมาณผมว่าที่มองจากสายตา ไม่ถึง100 เมตรนะฮะ 40-50-60 เมตร มีถนนใหญ่อยู่ ว้าว แล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยผ่านเนี่ย มอเตอร์ไซค์หนึ่งคันเลาะไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็น่าจะมีทางทะลุ เมื่อตรงนี้เนี่ย คนที่สายมอเตอร์ไซค์เนี่ย <laughs> ที่เห็นอยู่เป็นรอยรถมอเตอร์ไซค์จะมากกว่านะรถยนต์ไม่น่าจะมีใครเข้ามา มาเที่ยวได้สบายนะชายหาดอุ้ยคลื่นแรงมากนี้ มีคนเล่น surfboard อยู่นะเห็นไกลๆอ่ะท่าน ใช่ตรงโน้นนะนั่นนั่นนั่น ตรงนี้เยอะเลย ใช่แหละคนเล่น surfboard นะโอ้โน่นน คลื่นแรงฮะ หัวทิ่มกระจุยกระจายกันเลย <laughs> เล่นนะว่าโอ้ยแต่ตรงนี้หมายความว่าเราเป็นแขกชุมชนอะไรต่างๆเขาถึงจะมากันเนี่ย เฮ้ยนี่ผมไม่เคยเข้ามานะผม ได้จัดมาแล้วครับเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์มา ชิลๆนะ นี่นักท่องเที่ยวมา เนี่ยตรงนี้นี่ท่าน เห็นเขาเล่น surfboard กันเยอะนะน้องที่เขาเล่น surfboard กัน เขาขับอีกแล้วตรงนี้ยังกี่คนนะที่ผมด้วยสายตาเนี่ย กล้องผมขอโทษนะซูมไม่ค่อยได้เกี่ยมเท่าไหร่ นะครับ ภาพพอซูมแล้วมัว เดี๋ยวอยากได้กล้องประมาณที่กล้องดีๆแล้วผมจะได้ถ่ายให้มันเจ่มกว่านี้ นะครับเรื่องของเสียงเรื่องของกล้องนะตอนนี้ใช้กล้องมือถือถ่ายอยู่ เยอะนะเห็นอยู่ที่ผมเห็นด้วยสายตานะกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับท่านขออภัยด้วย1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้เป็น10คนนะครับแล้วลอยอยู่กลางน้ำอ่ะ เขาหาคลื่นลูกดีๆแล้วก็ ตะลุยมา <laughs> นี่ถ้ากล้องดีๆสามารถซูมเข้าไปเจ็บนะ เยอะเยอะเยอะตรงนี้เขาเล่น surfboard กันเยอะ ใช่ โอ้เต็มเลยหลายคนเลย เพราะรู้สึกว่าคลื่นตรงนี้มันค่อนข้างที่จะลูกใหญ่กว่าฝั่งนู้น นะครับ นี่นั่นขึ้นมาแล้ว ลูกใหญ่อะลูกใหญ่ น้ำก็ นี่โอ้ก็ลอยกันอยู่ ลูกใหญ่จริงเลย หลายๆคนนี่นะ โอ้นี่โอ้ยตูมจม <laughs> แล้วเล่นไม่เป็นนะชมแล้วกันโอเคฮะเดี๋ยวไปต่อ นะครับสำหรับหาดของ กมลา เนี่ยตรงนี้ประมาณ50-60 เมตรเองนั่นคือถนนใหญ่ นะครับใครที่มาก็ผมว่าเข้าทาง มอเตอร์ไซค์นะ รถยนต์ ต้องจอดข้างนอกล่ะแล้วก็เดินเข้ามาเที่ยวตรงนี้ ด้านหลังโกโบงนี่แต่ถ้ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเข้ามาได้เลยครับ จัดเข้ามาทางหัวโค้งฝั่งโน้นเดี๋ยวผมไปดูว่ามันจะออกทางไหนต้องมีทางออก นะครับจัดหัวโค้งโกโบหรือมีทางออกเดี๋ยวแนะนำทางออกให้ฝั่งนี้หรือจะเข้าทางนี้นะผมก็ไม่รู้ มาครั้งแรก นะฮะ โอ้ตรงนี้มีบาร์บีคิวโน่นนี่นั่นแต่เนี่ยมีถนนสายเล็กๆวิ่งอยู่หน้าหาด มอเตอร์ไซค์ผ่านเลยนี่ เมื่อก่อนน่ามีระบบน้ำด้วยนะตรงนี้นี่เขายังเดินระบบน้ำตรงนี้มีระบบน้ำนะครับเนี่ย ตรงนี้มีระบบน้ำนะผมไม่แน่ใจ เนี่ยเปิดให้อาบน้ำได้อะ มีระบบน้ำว่ามีระบบน้ำ นี่ตรงนี้มันติดเขตโรงแรมอีกแล้ว เดี๋ยวผมดูมีทางออกไหมนะ มีสะพานข้ามไป มีทางออกนะใช่เนี่ยไปออกถนนได้ แต่ว่า รถเดี๋ยวไปดูก่อนรถขึ้นได้ไหมนะ หรือมันต้องกลับออกไปทางเก่า สำรวจให้ครบนะ จะได้รู้ว่ารถมอเตอร์ไซค์ไปได้ไหม นี่ อ๋อขึ้นสะพานทางขึ้นสะพานนี้ อ๋อ รถมอเตอร์ไซค์ต้องออกทางเดิมนะท่านตรงนี้เป็นบันได ไม่มีทางขึ้นนี่ขึ้นถนน ฉะนั้นหมายความว่าเข้าทางเดิมออกทางเดิม เป็นคลองน้ำมาครับตรงนี้แล้วก็ ไหลลงทะเลนะครับ ก็คือ ข้างกุโบเนี่ยเข้ามาเที่ยวได้นะครับเที่ยวแล้วก็ออกทางด้านนี้แหละ สำรวจเส้นทางไปคือเข้าทางเดิมออกทางเดิมนะ ไม่สามารถที่จะออก แต่ตรงนี้มีการเล่นให้เช่า surfboard อะไรต่างๆนะครับจะไปคลองส่ง นี่ฮะสะพาน ตรงนี้เลยก็มีคนมาเล่น surfboard กันเยอะท่าน ตรงนี้มันเขตของโรงแรมไปแล้วนะครับ มีสะพาน ผมพาเที่ยวชมแนะนำสถานที่เรื่อยๆนะครับนี่ฮะ น้ำคลองธรรมชาติมันก็จะออกตรงนี้ นะครับแล้วก็ตรงนี้คลื่นก็แรงมีคนเล่น surfboard ตรงนี้เยอะก็ฝั่งนี้จะเป็นน่าจะหมดเขตของโซนของตรงนี้แล้วนี่เป็นคลอง ที่ตัดออกมาเป็นคลองใหญ่ตรงนี้ แล้วก็ไปหาดต่อไปเนี่ยเดี๋ยวไปโอเคยังไงคลิปนี้ก็พามาเที่ยวหาดกมลานะ
โอ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันเรื่อยๆผมตามสภาพนะเอาเท่าที่ผมสามารถที่จะพามาเที่ยวได้อะไรยังไง โอเค นะครับนี่มาถึงตรงนี้ นะทางตันนะตรงนี้อย่าไปกันนะ <laughs> ขับกลับออกไปทางเดิมครับไม่ไกล นะครับ มอเตอร์ไซค์สายเที่ยวนี่ฟินเลย เดี๋ยวไปดูหาดต่อไปกัน ขอบคุณครับผม